สอนวิธีการทำแตงโมจากลวดกำมะหยี่เป็นที่ห้อยของแบบนี้นะคะ จะห้อยพวงกุญแจห้อยกระเป๋าก็ได้ค่ะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีลวดกำมะหยี่นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้ลวดกำมะหยี่สีแดงนะคะ แล้วก็มาดัดนะคะ ให้เป็นรูปครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ม้วนนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปข้างในนิดนึง แล้วก็ทำอีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นครึ่งวงกลมเหมือนกันจะได้แบบนี้นะคะ ส่วนลวดที่เหลือนะคะ เราก็ม้วนเข้าไปด้านในนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ลวดกำมะหยี่เป็นโครงของแตงโมของเราแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอาลวดกำมะหยี่นะคะ มาสานนะคะ เราจะใช้วิธีการสานนะคะ สลับกันไปมาขึ้นลงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ม้วนนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ลวดกำมะหยี่ของเราเนี่ยพันรอบๆโครงของแตงโมของเรานะคะ สานเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นแตงโมแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เอาเป็นลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ แล้วมาวัดนะคะ ให้เป็นขอบแบบนี้ของแตงโมนะคะ ตัดแบบนี้ทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะคะ จากนั้นนะคะ ทากาวนะคะ แล้วเอาลวดกำมะหยี่สีขาวนะคะ แปะข้างๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ ส่วนของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเปลือกของแตงโมของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ลวดกำมะหยี่สีเขียวนะคะ วัดนะ แล้วก็ตัดค่ะ ตรงนี้2ชิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาแปะไว้นะคะ ในส่วนของเปลือกของแตงโมนะคะ วันนี้เราจะทำเป็นสีที่มันสลับกันนะคะ หรือใครไม่มีสีเขียวสีเดียวก็ใช้สีเขียวสีเดียวก็ได้นะคะ เปลือกของแตงโมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำเม็ดแตงโมนะคะ ใช้ลูกปัดสีดำนะคะ หรือใครมีเป็นลวดกำมะหยี่สีดำก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ติดนะคะ ลวดตรงนี้นะคะ เป็นเอาไว้แขวนนะคะ ไว้ห้อยกระเป๋าหรือของได้ค่ะ ก็แปะไว้ตรงนี้นะคะ ดึงออกแล้วเดี๋ยวเราจะติดกาวกลับไปเหมือนเดิมนะคะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แตงโมจากลวดกำมะหยี่ของเรานะคะทำแบบง่ายๆนะคะ เป็นไอเดียที่สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ